สมบัติล้ำค่าของพระเจ้าตากสิน ขุมทรัพย์แห่งจอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ Infinity File เสนอเรื่องราวที่อาจจะทำให้หลายคนต้องหยุดคิด เคยสงสัยกันไหมว่า สมบัติล้ำค่าของพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงกู้ชาติไทยจากการแตกสลาย มีอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของสมบัติ สิบ อย่างที่น่าทึ่งที่สุด ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้เดินทางย้อนกลับไปในยุคสมัยแห่งความรุ่งโรจน์ เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยสิบ เมื่อพระองค์ทรงสถาปนากรุงธนบุรี ไม่มีใครคิดว่าพระมหากษัตริย์องค์นี้จะทรงสะสมสมบัติล้ำค่าไว้มากมายเหล่านี้ สมบัติชิ้นแรก พระแสงดาบแห่งอำนาจ ลองคิดดูสิครับ ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องของสงคราม ในมือของพระเจ้าตากสินมีดาบเล่มหนึ่งที่ไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่แท้จริง พระแสงดาบเล่มนี้ตามตำนานเล่าว่า ทรงใช้ในการต่อสู้กับศัตรูในสนามรบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ใบดาบที่เปล่งประกายระยิบระยับ สะท้อนแสงแดดเหมือนกับดวงดาวในยามค่ำคืน นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า พระแสงดาบนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสำหรับรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการสืบทอดอำนาจจากกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา การที่พระองค์ทรงถือดาบเล่มนี้ หมายความว่าพระองค์คือผู้สืบสานมรดกแห่งความเป็นไทย สมบัติชิ้นที่สอง ตราพระราชลัญจกรลึกลับ แต่ดาบเพียงอย่างเดียวไม่พอ พระเจ้าตากสินทรงมีตราพระราชลัญจกรที่มีความหมายลึกซึ้งเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจ ตราประทับที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ ความสูงประมาณ สาม นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว มีลวดลายที่ประณีตจนทำให้ใครก็ตามที่เห็นต้องตะลึง เมื่อพระองค์ทรงประทับตราลงบนเอกสารใด เอกสารนั้นจะกลายเป็นพระราชโองการที่มีอำนาจสูงสุดในอาณาจักร หมึกแดงที่ใช้ประทับตรานั้น ผลิตจากแร่ธาตุพิเศษที่นำมาจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทำให้สีแดงนั้นไม่ซีดจางไปตามกาลเวลา สมบัติชิ้นที่สาม เครื่องราชสูตรแห่งความศักดิ์สิทธิ์ การแต่งกายของพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เครื่องราชสูตรของพระเจ้าตากสินแต่ละชิ้นล้วนมีเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจ พระมงกุฎทองคำที่ประดับด้วยเพชรพลอยนานาชนิด น้ำหนักรวมกว่า สอง กิโลกรัม เมื่อพระองค์ทรงสวมแล้วจะเปล่งรัศมีเหมือนกับพระอาทิตย์ยามเช้า ผ้าพระราชทานที่ทอด้วยเส้นไหมทองคำแท้ ใช้เวลาทอนานเกือบ หก เดือน โดยช่างทอฝีมือระดับเทพที่เชิญมาจากเมืองจีน ลวดลายบนผ้านั้นเล่าเรื่องราวของการก่อตั้งราชวงศ์ธนบุรีอย่างละเอียดจนน่าทึ่ง สมบัติชิ้นที่ สี่ พระธนูและลูกธนูแห่งชัยชนะ ในช่วงที่สงครามดุเดือดที่สุด พระเจ้าตากสินทรงใช้พระธนูที่ทำจากไม้ไผ่พิเศษจากป่าเขาใหญ่ ไม้ไผ่นี้ไม่ใช่ไผ่ธรรมดา แต่เป็นไผ่ที่เติบโตในสภาพอากาศพิเศษ และได้รับการอธิษฐานจากพระสงฆ์ชั้นสูง ลูกธนูที่ใช้คู่กับพระธนูนี้ทำจากไม้แก้ว หัวลูกธนูเป็นเหล็กกล้าที่หลอมด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์ เล่ากันว่าเมื่อพระองค์ทรงยิงธนูไม่เคยพลาดเป้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว ระยะที่ยิงได้ไกลกว่า สามร้อย เมตร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในยุคสมัยนั้น สมบัติชิ้นที่ ห้า เหรียญตราแห่งความทรงจำ หลังจากทรงชนะศึกสำคัญแต่ละครั้ง พระเจ้าตากสินจะทรงสร้างเหรียญตราเพื่อเป็นที่ระลึก เหรียญเหล่านี้ไม่ได้แจกจ่ายให้ใครง่ายๆ แต่จะพระราชทานให้เฉพาะผู้ที่มีความจงรักภักดีและกล้าหาญในสนามรบเท่านั้น เหรียญแต่ละเหรียญทำจากทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเหรียญละ ยี่สิบ กรัม หน้าเหรียญเป็นรูปพระเจ้าตากสินในชุดพระราชพิธี ด้านหลังเป็นภาพการสู้รบที่มีรายละเอียดจนน่าทึ่ง เหรียญแต่ละเหรียญมีหมายเลขกำกับทำให้สามารถติดตามได้ว่าใครเป็นเจ้าของ สมบัติชิ้นที่ หก พระเครื่องและเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ ในหัวใจของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ยังคงมีความเชื่อในพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงเก็บรักษาพระเครื่องและเครื่องรางจำนวนมาก ในจำนวนนี้มีพระพุทธรูปองค์เล็กที่แกะสลักจากหยกบริสุทธิ์ สูง สาม นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว พระพุทธรูปองค์นี้เชื่อกันว่าได้รับการสร้างโดยช่างแกะสลักชื่อดังจากพม่า ใช้เวลาสร้างกว่า สอง ปี พระองค์ทรงประดิษฐานไว้ในพระที่นั่งส่วนพระองค์ เป็นที่พึ่งพาทางใจในยามที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญของประเทศ สมบัติชิ้นที่ เจ็ด หีบเก็บเอกสารแห่งปัญญา ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าตากสินไม่ได้อยู่ที่การรบเพียงอย่างเดียว พระองค์ทรงเป็นนักปราชญ์ที่แท้จริง หีบเก็บเอกสารของพระองค์เต็มไปด้วยหนังสือ จดหมายเหตุ และเอกสารลับที่บันทึกไว้อย่างพิถีพิถัน หีบลูกนี้ทำจากไม้สักทองอายุกว่า สองร้อย ปี ตกแต่งด้วยลวดลายปิดทองคำ มีระบบกุญแจล็อกที่ซับซ้อน เจ็ด ชั้น เปิดได้เฉพาะผู้ที่รู้รหัสลับเท่านั้น ภายในหีบเก็บเอกสารมากกว่า ห้าร้อย ฉบับ ตั้งแต่แผนที่ลับ แผนการทำสงคราม ไปจนถึงหนังสือทำนายดวงดาว สมบัติชิ้นที่ แปด เครื่องทองล้ำค่า ในห้องเสวยอาหารพระราชวัง มีเครื่องทองที่สวยงามเหนือจินตนาการ ชุดเครื่องทองที่ใช้ในงานพระราชพิธีสำคัญ มีถึง หนึ่งร้อยแปด ชิ้น แต่ละชิ้นต่างก็มีความหมายเฉพาะตัว ถ้วยพระราชทานที่ใช้ดื่มน้ำในพิธีสำคัญ ทำจากทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม สูง แปด นิ้ว ประดับด้วยไข่มุกน้ำจืดจากแม่น้ำเจ้าพระยา ลวดลายบนถ้วยเป็นภาพมังกรทองที่เหมือนจะเคลื่อนไหวได้จริงๆ เมื่อแสงส่องใส สมบัติชิ้นที่ เก้า ผ้าไหมและผ้าทอศิลป์ทักษะความงามของช่างไทยในสมัยกรุงธนบุรี สะท้อนให้เห็นผ่านผ้าไหมและผ้าทอที่พระเจ้าตากสินทรงสะสมไว้ ผ้าไหมที่ทอด้วยเส้นไหมสีทองคำแท้ กว้าง สอง เมตร ยาว สี่ เมตร ใช้เวลาทอมากกว่า แปด เดือน ลวดลายบนผ้าเล่าเรื่องราวการก่อตั้งกรุงธนบุรี ตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงยกทัพมาถึง จนกระทั่งการสถาปนาเป็นราชธานี ทุกรายละเอียดถูกทอลงบนผ้าด้วยเส้นไหมสีต่างๆ กว่า ยี่สิบ สี จนเมื่อมองดูแล้วเหมือนกับภาพวาดสีน้ำมันชั้นเยี่ยม สมบัติชิ้นสุดท้าย หนังสือและตำราแห่งปัญญา และในที่สุด สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของพระเจ้าตากสินก็คือปัญญาและความรู้ พระองค์ทรงสะสมหนังสือและตำราต่างๆไว้มากมาย ตั้งแต่ตำราการทำสงคราม ตำราแพทย์แผนโบราณ ตำราโหราศาสตร์ ไปจนถึงตำราปรัชญาและศาสนา หอสมุดส่วนพระองค์มีหนังสือมากกว่า สองพัน เล่ม เขียนด้วยภาษาไทย ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต และภาษาจีน หนังสือแต่ละเล่มถูกเขียนลงบนกระดาษสารับที่ทำจากเปลือกไผ่ และหนังสือบางเล่มเขียนบนใบลานทอง คัมภีร์พระไตรปิฎกที่เขียนด้วยตัวอักษรทองคำบนใบลานสีดำ ใช้เวลาเขียนกว่า สาม ปี โดยพระเถระชั้นสูง เป็นหนึ่งในสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในคลังสมบัติของพระองค์ ขอบคุณที่ติดตามฟัง Infinity File เพื่อนๆครับ เรื่องราวของสมบัติล้ำค่าทั้ง สิบ อย่างของพระเจ้าตากสินมหาราชที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความเป็นไทยที่แท้จริง สมบัติเหล่านี้ไม่ได้มีค่าเพียงแค่เงินทอง แต่คือมรดกทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนควรภาคภูมิใจ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Infinity File ของเราด้วยนะครับ เพราะเรายังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายที่รอให้เพื่อนๆได้รับฟัง ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือมีอะไรที่อยากให้เราไปค้นหาเรื่องราวมาเล่าให้ฟัง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราดีใจมากๆที่ได้อ่านทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เพราะเราพยายามนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ